ขนาดเลยเหรอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมประวัติวันวินนะครับจาก Pnewssurin Thailand นะครับก็จะมาห้องอัดครับพาใครไม่รู้มาทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับว่าวันนี้นักร้องของผมนะครับจะร้องเพลงเสียงจะดีจะเพราะแค่ไหนหรือว่าถูกใจแค่ไหนไปติดตามกันข้างในครับไปข้างในกันครับมาวันนี้นะครับก็มาที่ห้องอัดนะครับห้องอัดกันนะครับที่ อำเภอบัวเชษนะครับวันนี้นะครับก็จะผู้ควบคุม วันนี้ก็ให้อาจารย์เมานะครับนิมนต์นะครับก็เป็นผู้ควบคุมที่ห้องอัดครับนักร้องนะครับพี่ เสมียนนะครับแหมนะครับก็เป็นอสนะครับเป็นอสนะครับก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมาฟังนะครับดนตรีมาฟัง เพลงเกริ่นๆก่อนนะครับก่อนที่จะฟังแบบเต็มๆกันนะครับก็ฝากติดตามผลงานนะครับเพลงชุดนี้กันด้วยนะ มาทดสอบฟังเสียงดู นะครับอันนี้ก็ ห้องอัดเล็กๆของเรานะครับก็สามารถที่จะมาติดต่อ ทำงานกันได้นะ เล็กๆราคาย่อมเยา เบาๆกระเป๋าว่างั้นนะ
ลองดูนะครับเช็คเช็คแต่ลองพูดดูครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหม
ได้ยินไหมได้ยินไหมที่หูได้ยินไหม
ฮะ
ได้ยินไหม
ยินค่อย
ค่อยๆ
ได้ยินค่อยเช็คก่อน
ได้ยินบ่เช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค
ได้ยินไหมได้ยินไหม
สองสามได้ยินไหม
ได้ยินอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วซ้อม
ได้ยินแล้ว ทดสอบ
ลองซ้อมดูนะครับ
โอเคครับ
ทดสอบเสียงนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับผลงานที่ ศิลปินกำลังจะ ร้องนะครับแล้วก็ เร็วๆนี้นะครับก็จะน่าจะคาดจะทำ MV กันนะครับ
ขอโทษเด้อลา อายนี่นาปะเมียบ่ได้ ถึงแม้นหักเจ้าเพียงใดอายปะบ่ได้ แล้วเมียคนนี้ พาแรงพางานเว้าน้ำอายมีแต่ความดี เจ็บปวดคอยปวดคอยวีย้อนว่าความดีอายลืมบ่ได้ อายหักน้องลา ดังปรารถนา คือเว้า มาเทียบสองคนเจ้า ยังเสียเมียเก่าเว้าเรื่องเอาใจ คันลาวให้ดา กับโพสิว่าอายสิหนีไป แต่นี้เราดีเหลือหลายยามแลงยามง่ายเราเบิ่งลาว เจ้าได้ความสวย ความสาวพอเจ้ายังน้อย มาเทียบกับเมียคอย เมื่อตอนยังน้อย นั้นห่างกันหลาย ถ้าจะคบกัน เดือนและวันเจ้าอยู่ดง แต่อายบอกให้นางรับรู้ จังใดอายแท้ ฮักเจ้าอยู่ดอกบ่ได้หวังหลอกเจ้าเด้อแก้มแดง
ไงบ้างก็ไม่รู้นะครับ ก็ตอนนี้ก็หน้ามืดกัน เขาบอกว่าถ้าได้ฟังเพลงนี้แล้วเมียจะ ดื่มฉี่กินขี้
อืม
ทางนักร้องบอกว่าถ้าเมียได้ฟังแล้วต้องยอมดื่มฉี่ยอมกินขี้
ใช่ใช่
นะครับ ก็นะเราฟังกันดูนิดๆหน่อยๆก่อนที่จะแบบเป็นรูปเป็นร่างนะครับก็
เดี๋ยวครับขอ export แป๊บนึง
เมียได้ฟังก็คงจะประทับใจว่างั้น <laughs> นักร้องบอก อันนี้ทำเพลงเอาใจ ผู้ที่เป็นภรรยานะครับ ก็คือ
อืม
หลายๆคนที่ มีแฟนหรือว่ามีเมียเป็นของตัวเองแล้ว ไม่ใช่ยืมคนอื่นเข้ามาใช้นะ <laughs>
นะ
นะครับ ก็ต้องเป็นของตัวเองด้วยนะ แล้วก็จะได้ฟังเพลงนี้มาลองฟังกันนะครับ
ไป
ลองฟังกัน
ยังครับ
ยังนะ
กำลัง export อยู่
กำลัง export อยู่เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมฟังกันนิดๆหน่อยๆครับ record เสร็จแล้วใช่ไหม
อืม ครับ
เดี๋ยวมาลองฟังดูลองฟังดูกันนิดนึงนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะ ดูหน้าคน mix นะครับ กับหน้า นักร้องนะครับ <laughs> ทางนี้ผู้กำกับอย่างเดียวนะครับ
ขอโทษเด้อลา อายนี่นาปะเมียบ่ได้ ถึงแม้นหักเจ้าเพียงใดอายปะบ่ได้แล้วเมียคนนี้ พาแรงพางานเว้าน้ำอายมีแต่ความดี
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปติดตามฟังกัน ในอัลบั้มเต็มกันนะครับ ก็เราไปติดตามฟังตอนนี้ก็คือเบิร์ด sample นะครับก็ขอบคุณนะครับ
ครับ
อาจารย์เหมามีมนนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ที่ ช่วย mix นะครับช่วย
ช่วยฟังช่วยฟัง
ดูแลนะครับช่วย mix ช่วยฟังกันนะครับแล้วก็ขอบคุณนักร้องนะครับโอ้โห รู้สึกว่าไปเย็นนี้เมียจะ อะไรนะกินจะดื่มฉี่เลย ดื่มฉี่ อ่ะนะครับก็ ติดตามชมกันได้กับเพลงอะไรและชื่อเพลงเรายังไม่ตั้งนะ เอาเดี๋ยวคอยใส่ชื่อเพลงทีหลังนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวก็ต่อไปก็เป็นเพลงที่ 2 แล้วกันนะครับ ก็ติดตามฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ ติดตามชมเพลงนะครับกับพี่ เสมียน เสมียนใช่ไหม ชื่อเสมียน
นักรบพาเพลิน
นักรบพาเพลินนะครับ ก็ติดตามกันนะครับ
ขอโทษเด้อลา
เพลงที่สองก่อนต่อนะครับตัวนี้นะครับก็ ยังไม่ไปไหนยังอยู่ที่เดิม เดี๋ยว เพลงอะไรเท่า เป้าเถ่า
ผู้บ่าวเฒ่า
ผู้บ่าวเฒ่านะครับ เดี๋ยวมารอ เดี๋ยวมารอฟังเต็มๆกันนะครับ ในคุมก่อน
ได้ได้
เคยเก็บบักทัน ด้วยกันอยู่เถียงนาน้อย ไปเลี้ยงวัวกับ ที่นาป้าจ่อยลุงสัน เคยเก็บสมอ เก็บของอยู่ป่าอีหัง บัดนี้กลายเป็นกำลัง ป่าอีหัง